ตอนนี้ช่างกำลังเจียหน้าหินให้มันเรียบเนียนอยู่นะครับเนี่ย เจียหน้าหิน อ๋อเป็นจานเจียนะครับเป็นจานเจียหน้าหินให้มันเรียบเสมอกัน จานเจียหน้าหิน ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วตรงนี้ยังไม่มี ตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วเร็วมากเลยนะครับนี่เวลาแค่ กี่เดือน กุมภามีนาเมษาพฤษภาสามเดือนเองครับเนี่ย ระยะเวลาก่อสร้างแค่สามเดือนได้เยอะมาก ได้ระเบียงคดแถบหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรอบนอกให้ดูนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมา จากเดือนกุมภา เนี่ยครับได้เยอะขนาดนี้เลย มีเจียหน้าหินทั้งข้างบนและด้านข้างนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ หลบเข้าร่มก่อน ที่นี่เครนเยอะจริงๆครับมีอยู่ประมาณที่ดูด้วยสายตานะครับเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมีเท่าไหร่ สองสามสี่ห้าหกประมาณสิบ มีเครนอยู่ประมาณสิบคัน คร่าวๆ เดี๋ยวก่อนว่าเครนคันนี้เขาจะไปทำอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อเก็บ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้มันลื่น ดินลื่นมันเป็นเหมือนดินเหนียวน่ะขึ้นไม่ได้ เทปูนเสริมเหล็กตามสายตาที่เห็นเนี่ย แล้วก็จะนำหิน มาวางด้านข้าง อันนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะเพราะว่ายุคสมัยมัน พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือ ปูนอะไรมันมีแล้วสมัยก่อนมันไม่มี หรืออาจจะมีอยู่ เราไม่รู้ ก็เป็นไปได้ นี่ครับหิน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนน้อย ที่จะมาเทินขึ้นตรงข้างบนเนี่ยข้างบนที่ผมยืนอยู่นี่ นี่ครับ เขาก็จะมีการวัดมาแล้วแล้วก็จะมาเทินขึ้นนะครับที่มีเครนอยู่นะครับ ก็จะมีเครนยก ก็จะมีพระกับช่างนะครับมาช่วยกันทำนะครับที่เห็นอยู่ จะซูม บนเดินนั้นก็จะเป็นรถ รถตักกำลังปรับหน้าดินอยู่นะครับปรับหน้าดินให้ลดหลั่นเป็นชั้นขึ้นไป จนถึงพระปรางชั้นบนปางประธาน คือตามภาพที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น เนินดินสี่เหลี่ยมนะครับ เนินกองดินสี่เหลี่ยม ขวามือนี้ก็จะเป็นพระปรางนี่นะครับ หัวมุมตรงหัวมุมแล้วก็จะเป็นปราง หนึ่ง สองตรงกลาง สามริมก็คือสาม ฝั่งละสามมางั้นเถอะ สามสี่สิบสองก็เป็นสิบสองปรางนะครับโดยรอบ โดยรอบเนินดินนี้ก็จะมีสิบสองปรางโดยรอบแล้วก็ชั้นบนอีกปรางใหญ่ เพราะว่ารอบนอกนี้ก็จะสามเหมือนกัน สามสี่สิบสองก็เป็นสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปราง ไม่รวมกับ ด้านหน้าทางขึ้น จะมีการติดป้ายนะครับอันตรายห้ามเข้า เราก็จะถ่ายอยู่รอบนอกนะครับ อยู่บริเวณรอบนอก ฝุ่นเยอะมากครับเดี๋ยวจะเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง ไม่ได้เอาผ้าปิดจมูกมา เดี๋ยวอ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับ